สวัสดีนะคะ วันนี้วันที่ 30 เดือน 11 นะคะเรามาปล่อยรถให้กับพี่ จิราทิพย์นะคะ เป็นรถรุ่นGXZ 360 นะคะ เครื่องยนต์ 360 แรงม้านะคะ จะเป็นรุ่นฟันเฟืองเร็วที่คนนิยมนะคะ จะมีเป็นโฉมใหม่ปี 2022 นะคะ จะมีหมวก Aeromax ของตีเพชรนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็จะมี ไฟ LED นะคะ จะเป็นไฟ LED แท็กเทคนะคะ ตรงนี้จะสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็เลขทะเบียนสวยมาก <laughs> เป็นเลขทะเบียนคนรวยนะคะ แล้วก็จะมี กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะ จะมีสัญลักษณ์เทเลเทคนะคะ คือเป็น GPS นะคะ ตัวนี้จะเป็นเด็กค่านะคะ แท็กเตอร์นะคะ จะเป็นรถ10 ล้อหัวลากจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ
พี่ GPS ค่ะ
GPS เหรออยู่ข้างในค่ะ
ไม่รหัส GPS
อ๋อมีค่ะ เดี๋ยวพี่ส่งให้ โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะเป็น เครื่อง Euro T3 นะคะ ล้อก็จะเป็นล้อ10น็อตนะคะ เป็นของยางบิสโตนนะคะ มาดูใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้หน้ายางจะเป็นรุ่น 11R 22.5 นะคะ แล้วก็จะมี หม้อลมนะคะ หม้อลมของ Isuzu จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ทำมาจากอลูมิเนียม ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นถังเหล็กนะคะ จะมีทั้งหมด5ลูกตรงนี้3ลูกนะคะ แล้วก็มียางอะไหล่นะคะ รถใหม่จะมียางอะไหล่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแบตเตอรี่2ลูกนะคะ12โวลต์2ลูกก็จะเป็น24โวลต์นะคะ แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็น10ล้อหัวลาก2เพลานะคะ เป็นรุ่นที่แบบนิยมมากเลย เป็นฟันเฟืองเร็วนะคะ เป็นรุ่น GXZ77 NXXFV นะคะ แล้วก็ จะมี ถังลมนะคะ เป็นอลูมิเนียม อันนี้เป็นตัวที่5นะคะ ระบบเบรกของ Isuzu จะดีมากนะคะ เพราะว่ามีถังลมอลูมิเนียมทั้งหมด5ถังลมนะคะ แล้วก็จะมีหางพื้นเรียบนะคะ หางพื้นเรียบจะเป็นของวาฟานะคะ เป็นล้อกระทะเหล็กนะคะ เป็น3เพลานะคะ ดูรอบคันนะคะ ก็จะมี ตัวล็อก ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ จะมีทั้งหมด1 2 3 4นะคะ5 6 7 8ตัวนะคะ แล้วก็ รอบคันถังน้ำมันจะ บรรจุได้370ลิตรนะคะ แล้วก็จะมีตัวเก็บผ้าใบนะคะ ของหางนะคะ แล้วภายในก็ เดี๋ยวไปดูขอลูกค้าดูภายในหน่อยนะคะ ภายในรถเดี๋ยวสูงขึ้นมากเลย มาดูภายในรถนะคะ ก็จะมี ไฟนะคะ ไฟ LED ที่ขึ้นมาใหม่จะเป็นตัวใหญ่สุดนะคะแล้วก็จะมีคอนโซลหน้านะคะ แล้วก็จะมีเกียร์นะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ 9 เกียร์พิเศษอะค่ะ แล้วก็จะมี ตัวเบรกมือของเทรลเลอร์นะคะ จะเป็นตัวนี้แล้วก็เบรกมือของคนขับรถเบาะจะเป็นแบบ ABS นะคะ อ่าฮะ แล้วก็จะมีคอนโซลหน้านะคะ สวยงามมาก แล้วก็จะมีUSB นะคะเพิ่มมาอยู่ตรงนี้นะคะ ช่องนี้เปิดไว้แล้ว อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นGPS นะคะ ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมี ที่เบาะนั่งนะคะ ด้านล่างนี้จะเป็นตัวที่เก็บของนะคะ ปกติรถทั่วไปอ่ะ ตรงนี้จะนั่งได้3คันนะคะตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะคะ ตรงนี้จะเปิดได้แล้วก็เปิดใส่ของนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ